ลำเลย แอบมุดจะได้ลุกแอบมุดจะได้ลุกมุดจะเลยครับมุดจะ อ่าสำหรับพี่น้องควานช้างเนาะหลังจากกลับไปแล้วก็เอารถนะครับมาใส่อาหารช้าง นะครับที่รถสิบล้อได้เลยนะครับ เนาะอย่าลืมเด้อนะครับ เอาหญ้านะครับเอาอ้อยนะครับซึ่งทางโครงการพุทธจักรนะครับเป็นคนรับผิดชอบนะครับเรื่องนี้เนาะนะครับ ขาตัวคน คนจ่ายค่าตัวคน ได้มาแล้วที่ว่าเราเราจ่ายค่าตัวว่าเวียนั่งนึกเสียใจ นะการพึ่งค่าตัวแต่ว่าเวียนั่งนึกเสีย อ่าสำคัญก็ว่าเวีย คนที่จิตต้องพลาด แกงมันได้แจงน้ำแข็ง ว่าน้ำแข็งสองขั้นครับว่ามา ตั้งเอารถน้ำแข็งสอง
อันนี้บัง
ทักทายกันแล้ว จับบ่ได้เลย
โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะได้แจ้งอีกทีนะครับว่าเชือกไหนจะได้เข้าฉากไหนนะครับผมถ้านะครับอาจจะไม่ได้เข้าฉากนะครับ แต่ก็อยากให้พี่น้องนะครับมาซ้อมทุกวันนะครับ จนจบณสนามชั่วคราวที่นี่นะครับผมก็อยากให้มาทุกวันเนาะนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องชาวช้างที่ให้ความร่วมมือนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคนเก่ง มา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 
พี่น้องควานช้างครับ อ่าจริงๆแล้วนะครับทางจังหวัดเนาะนะครับ ต้องการให้ท่านนะครับไปพักที่ค่ายทั้งหมดนะครับ อันนี้คือความเป็นจริงนะครับอยากให้ไปพักในค่ายทั้งหมดเลย นะครับเพราะว่าท่านอย่าลืมนะครับว่าพักอยู่ที่สนามแสดงนะครับทางท่านพักผ่อนไม่เพียงพอ นะครับการนอนการหลับนะครับมีการรบกวนเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งทางกรมปศุสัตว์นะครับก็ทีมสัตวแพทย์นะครับ ไม่อยากให้ช้างท่านอดหลับอดนอนนะครับ เพราะว่ายังไงเนาะ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับไปพักในค่ายนะ
ถ่ายคลิป
เต็มละมั้ง
ครับ ความสะดวกสบายก็
ไม่เต็ม
ได้นะนะครับทุกอย่างเนาะอาจจะเดินนิดนึงนะครับแต่ก็ด้วยความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะช้างของท่านเอง
เต็มก็ถ่ายก่อน ลูกสาวเก่งเนาะ ดูนิ่งมาก
นะครับก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ
เอฟซีครับเก็บได้ควานมา
เพราะว่าช้างก็ต้องการความพักผ่อนของคนเรานั่นแหละเนาะ
อะไรตะกี้ไปเพียมือ
นะครับหากไปอยู่ที่สนามแสดงนะครับไหนจะ
กินของป้าผายหมดเด้อ
คอนเสิร์ตไหนจะนู่นนี่นั่น
กินกินน้อง
นะครับสารพัดนะครับความอันตรายมากมายนะครับฉะนั้นก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับไปยังพี่น้องควานช้างทุกท่าน
ดูทางโครงการเขาคิดดีเนาะเขาให้ไปพักที่ค่าย
ให้เลือกที่ค่ายนะครับเป็นที่พักช้างและควานเนาะปีนี้นะครับจะมีการไปแจกเนาะที่ค่ายนะครับทั้งข้าวสารอาหารแห้งนะครับทั้งโรงทานนะครับที่ทราบมานะครับจะแจกที่ค่ายนะครับ
อืม
แม่เดินไปใกล้ๆวะมันไกลมันภาพมันไม่ได้
ซึ่งก็จะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับที่จะร่วมมือเข้ามานะครับช่วยพี่น้องควานช้างเรานะครับฉะนั้น
ไปใกล้ๆเลยทางเราอ่ะ
จึงย้ำไปยังพี่น้องควานช้างเราทุกท่านทุกคนนะครับว่าให้ท่านไปพักที่ค่ายกันเด้อนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
กินหญ้ากินหญ้าจะเดินไปไหน เดินไปไหน กินหญ้าป้าผายหมดเลย
ถอยลูกถอย
แก้วเก่งแล้ว แก้วเก่งแล้ว แก้วเก่งมากเลย
แก้วแก้วคนขี้เหร่ด้วย
น้ำไม่อาบ สนุกมากเลยช้างวิ่งเมื่อกี้ วิ่งกันจริงจังมาก
ที่ไหนแม่ ลืมอีกเขาด้วยฮะ
ฉากวิ่งเมื่อกี้เด้
ช้างใคร
วิ่งทุกเชือกอะวิ่งกันจริงจังสั่งได้ด้วย
ผู้กำกับทุกท่านนะครับที่
วิ่งเข้าฉากหรือวิ่งออกนอกฉาก
วิ่งเข้าฉากเมื่อกี้ไม่เห็นบ่
ถอย
เดี๋ยวมานั่งคุยกัน ชื่อนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับทุกทุกหน่วยงานเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการ
แม่เราตั้งใจไปทำงานเนาะ
เดินทาง
แก้วอย่าพา แก้ว
ดูดูบังคับแม่ดูบังคับ
แก้ววันนี้เราแบบปีนี้ถึงโต๊ะจีนเด้อ
จ้า
ไปอยู่หลังเขาเด้อ อยู่สุดท้ายเลยน่ะ
เขาเขาตัวจีนสุดท้ายก็ยังดีเนาะ
เออ
เราไปดักรอเลยไม่ได้หรอก
เออไปดักรอเลยดีกว่า ไม่
ทางโครงการทางจังหวัดเขาจะว่ามั้ง
ไม่ว่าหรอกก็ช้างเรามันตื่นกองแตก ช้างเราตื่นกองแตกไปดักเลย ดักตรงท้ายเขาน่ะพ่อ ตรงข้างหน้าตรงอนุสาวรีย์ไม่ต้องไป เราไปอยู่ท้ายสุดเลย
หญ้านี่ก็เกาะเนาะ
อืมมันปักเจ็บด้วย หญ้านี้ก็ปักเจ็บด้วยนะ
ช้างเนาะแป๊บเดียวสี่ห้าปีโตเร็วเร็วเนาะ เดียว ผ่านหน้าผ่านตานิดเดียวโต แต่เจ้าหน้าที่เหรอ
เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
โอ้ย ไปไปไปบ้านไป ไปบ้านไป บ้านไปโอ้ย
ดูดึงแม่ ดูดึงแม่
นี่นะ โอ้จบมาเนี่ยไปไปไป
ไปบ้านไปบ้านปะ
ไปบ้านไปบ้านไปไปพี่ป้อมไป ไปตอนนี้ลูกไปนี้ มานี่มานี่มานี่
ยายบัวลอย ยายบัวลอย
ไปเลยแม่ไปเลย เจอกันเจอกัน เจอกันเจอกัน
ไปไปไป ไปเราไปบ้านไปบ้าน อันนี้รถพี่เอกเอาไหนรถเรา
รถเราไปถึงบ้านแล้ว
มาจับมาจับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มารถตู้เหรอ เอานึกว่ามารถตู้เออ เอาเนี่ยเนี่ย
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ดูอ่ะดูอ่ะไปบ้านเดินเอาเดินเอา เจ้าเอาเจ้าเอา
กลับบ้านเดินเอาเดินเอาเลยแก้ว คิดถึงพี่นพหรือเปล่า
มาเพิ่มบ่ ฮะ เอาเอกสารมาเพิ่มบ่
ไว สำหรับวันนี้ขอปิดไลฟ์ไว้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า